สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ขอสวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะฝนตก วันนี้จะมาพามาเปิดกรุสมบัตินะครับที่มีอยู่นะครับ สมบัติก็คือพระนะครับ พระเครื่องพระเหรียญนะครับ มาดูซิว่าองค์ไหนพอจะใช้ได้ องค์ไหนพอจะมีค่านะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็จะพามาดูพระนะครับที่สะสมเอาไว้ ในถุงนี้ก็มีหลายองค์ ในนี้ก็มีหลายองค์นะครับ ในนี้ก็มีหลายองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับ รูปของเกจิอาจารย์ ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมาดูสองชิ้นนี้นะครับ ว่ามีพระพอจะมีค่าไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะมาดูในตลับนี้ก่อนนะครับมันจะมีพระที่สะสมเอาไว้นะครับ ก็มาดูว่าพระองค์ไหนจะมีคุณค่าบ้างนะครับ ก็เหลือแต่เป็นที่ระลึกนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ก็คงจะเป็นพระใหม่ๆนะครับนี่วัดบางคลานพิจิตรนะครับคงจะเป็นพระปลอมหรือยังไงก็ไม่ทราบพระใหม่นะครับ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นพระเก่าพระใหม่ยังไง แต่สันนิษฐานว่าเป็นพระใหม่นะครับนี่พศอันนี้ก็เป็นนางกวักนะครับ นางกวัก แต่พศ2539นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นพระใหม่นะครับ พระใหม่ๆนี่ก็จะเป็นพิมพ์ใหม่ๆเหมือนกันนะครับ อันนี้โพไซทองแน่นอนครับหลวงปู่สุขนะครับ ก็จะเป็นพระใหม่นะแลดูจะมีแต่พระใหม่ๆ ทีนี้จะมาดูเหรียญนะครับพวกพระพวกนี้ก็จะเป็นพระใหม่นะครับ นี่นะครับนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าวัดไหนวัดไหนสร้างมานะครับ ก็ได้มาก็มาเก็บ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 เหมือนกัน นี่นะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับ ไม่ทราบรุ่นนี่ก็คงจะเป็นเหรียญธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระใหม่เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญของ วัด อะไรเนี่ย ขอนแก่น นะครับอำเภอแจ้งน้อยวัด ที่หลวงพ่อขึ้นรถเหยียบหลังหน้ากระดกหรือเปล่า หลวง พระครูนะครับว่าไม่ชัดเจนนะครับมองไม่ถนัด มองไม่ถนัด อันนี้ก็จะเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับก็จะเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับ ก็จะมีเหรียญหลวงปู่สุข อันนี้หรือเปล่า โอ้นี่เหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับ เหรียญพ่อคูณ นี่จะเป็นพ.ศ.เท่าไหร่ รุ่นไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่ รุ่นไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้นี่หลวงปู่สุขแน่นอน ใช่ไหม พระครู พระครู พระครูสุวรรณ พระครูสุวรรณไหนเนาะนี่เนาะ วัดไหน โอ้อ่านไม่ออก เอ๊ะผมว่าผมจำว่าผมมีหลวงปู่สุขอยู่นะ3-4 องค์ มีหลวงรุ่น หนึ่ง หลวงปู่อะไรเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูอีก ในนี้อีกมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดู นะนี่แกะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพระใหม่แน่นอนจริงๆแล้ว พระผมได้ผมก็สะสมมานะครับสะสมมาแต่ว่าไม่ได้เล่นว่า อย่างนั้นอย่างนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนี่ไม่โอ้นี่ไงครับหลวงปู่สุข นี่หลวงปู่สุขเป็น ตึ๊ดๆเลยนะครับ เยอะเลยนี่ หลวงปู่สุข นะครับนี่จะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเหรียญนะเหรียญทั้งนั้นเลย นี่ เหรียญหลวงปู่สุขอันนี้หลวงพ่อคูณ นะครับนี่หลวงพ่อคูณแน่นอน นะครับ ไม่ชัดนะครับ หลวงพ่อคูณแน่นอน อันนี้หลวงพ่อคูณเหมือนกันเสาห้าครับนี่ หลวงพ่อคูณเสาห้า เสาห้านะครับนี่ เสาห้า หลวงพ่อคูณสององค์แล้ว อันนี้อะไร นี่เป็นพระใหม่นะครับ เป็นพระใหม่ อันนี้ น่าจะเป็นโอ้นี่หลวงปู่สวงครับนี่หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงแน่นอนเทวดาเดินดินครับนี่หลวงปู่สวง ก็จะมี นี่ก็จะเป็นหอย อันนี้หลวงพ่อกิ่ง อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อทองดีนะครับหลวงพ่อทองดี ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่หลวงปู่สุขแน่นอน นี่นะครับหลวงพ่อสุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับนี่เหลืออยู่สององค์ยังไงเนี่ย จำได้ วัดโพธิ์ไทรทองเป็นพระใหม่แล้วนะ พิมพ์ใหม่ๆนะครับเนี่ย หลวงปู่สุขเอ๊ะผมว่ามีสามองค์นะ หลวงพ่อคูณนี่เป็นพระจะเป็นพระปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครับ ในนี้ก็ในนี้อีกก็จะมี แต่พระใหม่ๆนะผมว่า นี่พระใหม่ๆนี่ก็จะมีพระ ใหม่เท่านั้นเลย นะครับ พระใหม่นะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันเด้นี่ไม่เคยได้ดูสักที เยอะๆครับเยอะ เยอะๆครับ ผมดูไม่เป็นครับก็สะสมไม่เคยได้ดูสักที นะครับอันนี้โอ้ ขุนแผนบ่นี่ สมเด็จวัดระฆังเลยสมเด็จไหนนี่ของแท้หรือเปล่า ของแท้หรือของปลอม นี่ อันนี้ได้มานานแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าของแท้หรือของเทียม น่าจะเป็นนี่อีกองค์หนึ่ง นะ อ่ะเดี๋ยวไปรับหลานก่อนนะครับเดี๋ยว เป็นยังไงก็คอยชมนะครับเพราะผมดูไม่ออกว่าของแท้หรือของเทียม นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ